Phuket tourism sandbox คือนิยามคำว่าพร้อม ของการเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง ตามแผนฟื้นฟูการท่องเที่ยวของประเทศไทย ที่อนุญาตให้นักเดินทางต่างชาติที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้ว สามารถเข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัว และสามารถท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตได้เป็นเวลา สิบสี่ วัน ก่อนเดินทางไปยังพื้นที่อื่นในไทย หากผลตรวจไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า แหล่งท่องเที่ยวสวยงามตามธรรมชาติที่หลับพักผ่อนมานานเป็นปี กำลังโบกมือทักทาย พร้อมอวดโฉมความสวยงาม ให้นักท่องเที่ยวได้ตกหลุมรัก ซีซันแซนของภูเก็ตอีกครั้ง ทำไมนักท่องเที่ยวต้องเลือกเดินทางมาภูเก็ต เพราะภูเก็ตคือเมืองที่ล้อมรอบไปด้วยทะเล มีศิลปวัฒนธรรมงดงามเป็นเอกลักษณ์ อาหารพื้นเมืองอร่อย มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลาย ที่พักสุดหรูในราคาสุดคุ้ม และประชาชนเกือบร้อยละแปดสิบได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว
ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วค่ะ พร้อมรับ Phuket Sandbox เดินทางมาเที่ยวภูเก็ตอย่างปลอดภัย สวมหน้ากากอนามัย ท่องเที่ยววิถีใหม่ New Normal ค่ะ
Phuket people are lovely and kind. The local food is also delicious.
I glad to be back in Phuket again. I miss Phuket so much because Phuket had a very beautiful beach and lovely sun. I love it.
ก่อนเหตุการณ์วิ
ฮัลโหลครับได้ยินครับผมชัดเจนครับผม
ศูนย์กู้ชีพใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
รับแจ้งเหตุใช่ไหมคะ
เหตุอะไรครับผม
ให้โลกรู้ว่าประเทศไทยทั้งประเทศพร้อมครับ
นี่คือก้าวแรกของจังหวัดภูเก็ตกับการนำร่องเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วเดินทางมาท่องเที่ยวภูเก็ต หนึ่งร้อยยี่สิบ วันในโรงแรม สามร้อย แห่งที่ได้รับสัญลักษณ์ชาพลัส ซึ่งคาดว่ามีนักท่องเที่ยวเข้าภูเก็ตกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน คน สร้างรายได้สะพัดกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท หากจังหวัดภูเก็ตทำสำเร็จ โมเดล Phuket tourism sandbox คือสัญญาณที่ดีว่าแผนการฟื้นฟูการท่องเที่ยวของประเทศกำลังมาถูกทางแล้วขอเพียงประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธา ทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือกันฉีดวัคซีนให้ครบโดส ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการท่องเที่ยวแบบ New Normal สร้างความเข้มแข็งการท่องเที่ยวของประเทศต่อไป ขวัญไทย เอ็มโอ ทีมข่าว เอ็น บี ที ภูเก็ต รายงาน